บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะคะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้เรามีสมาชิกชื่อเด็กชายธนัทและอรุณนะคะ มาเป็นผู้ช่วยของเรานะคะ กิจกรรมวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเตะบอลส่งให้เพื่อนนะคะ เรามาดูวิธีการเตะเลยค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย กิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูขอจบเพียงเท่านี้ด้วยกับดูอาปิดประชุม ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะ อัสตัฆฟิรุกะ วะอะตูบุอิลัยกะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์